ไปไหนกันเนี่ยสวัสดีครับ
วันนี้ไปไหนดี ไปเยี่ยมลุงสมพลที่ตรังครับผม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขอสัมภาษณ์นิดนึง
ครูทบมั่ง
เดี๋ยวสิคุณด้วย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 ทีละคนทีละคน
อ๋อคนละคน ทีละคน
หนุ่มน้อย
ชื่ออะไรเนี่ย
ผมนิสัย
เออ
เสือตัวใหญ่พัทลุงครับผม
อ๋อเดี๋ยว อ๋อจะไปไหนกัน
ไปตรังครับจะไปปลูกหญ้าทะเลพรุ่งนี้ที่ปากเมงครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
วันนี้ก็เลยลองเล่นฝนหน่อย
ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วอายุ
<laughs> อายุ63ครับผม
โอ้ยังน้อยยังหนุ่มอยู่เลย
โอ
หนุ่ม้เลย
ยหนุ่มน้อยกัน
นี่ ที่อาจารย์สมทบใช่ไหม
สมทบเพชรรักครับ
ครับครับ
เดี๋ยวดูหน้าชัดแล้วชัดแล้ว
ครับครับ
ชื่ออะไรครับนามสกุลด้วย
ชื่อทบนามสกุลเพชรรัก
อ๋อ
คนพัทลุง
จังหวัดพัทลุงอายุตอนนี้
ครับอายุตอนนี้72ครับ
นี่เคยปั่นไปเชียงใหม่ด้วยกันนี่
ครับไปเชียงใหม่ด้วยกัน
ใช่
ครับ
จำได้
จำได้
ครับ
ครับ
แล้วโทษครับเข้ามานิดนึง เนี่ยสงสัยอายุมากกว่าเพื่อนเลยเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชุ่มเมืองดำครับ
นะ
ชุ่มเมืองดำ
โอ้หรือ
ยังเหนื่อยยังเหนื่อย
หรือ
อะไร
ตาจุ่มหนุ่มน้อย
ชุ่มหนุ่มน้อย
ซ่าตาจุ่มหนุ่มน้อยซ่า
หันหลัง
หันหลังเดี๋ยวอย่าห้ามก่อนอย่าห้ามก่อน
เดี๋ยวค่อยหันไม่เสร็จ
คือ หนุ่มเหลือน้อยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
วัย80
80แล้วนะ
ครับผม
โอ้ใจได้อยู่โอ้ยเดี๋ยวมาถึงนี่นะ
ครับ
แล้วคิดว่า ไม่มีปัญหาใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ ภาคสอง
ครับขอบคุณครับโชคดีครับ
หันหลังหันหลังหน่อย
เดี๋ยว